ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็นะ ผมไม่มั่นใจว่าจะเล่าแบบยังไงดีนะ ขอเล่าแบบ horror หน่อยแล้วกัน นะ แล้วก็ไม่มั่นใจว่าวิดีโอนี้จะลงในตอนกลางคืนหรือไม่นะ เพราะว่าตอนที่ผมอัดอยู่นี้ก็เย็นอยู่ในช่วงยามเย็นแล้วนะ 18 นาฬิกานะ 6 โมง ซึ่งก็นะ น่าจะเสร็จในช่วงเวลา 3 ทุ่มหรือไม่ก็ 2 ทุ่มนะ แต่ถ้ามันแบบดึกกว่านั้นก็ขออภัยด้วยนะ เพราะโปรแกรมมันแปลงช้านะกับเรื่องที่ว่าผมนั้นต้องหารูปมาทำวิดีโอนะ แล้วก็ <laughs> ใกล้เปิดเทอมกันแล้วนะ ก็ไปคุยกันทีหลังแล้วกันนะ เกี่ยวกับ เรื่องเปิดเทอมหรือพวกนี้ นะ โอเค ก่อนจะไปรับฟังประวัติของจักรวาลที่ชื่อว่า GoreTale นะ GoreTale ผมเอามาจาก Google แปลภาษา แล้วก็มีการแปลอะไรมากมายนะ GoreTale หรือคำว่ากอเนี่ย กอที่อยู่ในชื่อแรกคำแรกของชื่อ AU นี้นะ กอในภาษาอังกฤษ ที่แปลมาเป็นไทยเนี่ย มันแปลว่าการขวิดนะ หรือแปลอย่างว่าเกี่ยวกับเรื่องความรุนแรงนะคำว่ากอนะ ซึ่ง GoreTale นั้นใน AU นี้เกี่ยวข้องกับความรุนแรงนะ แต่ผมก็ รู้สึกว่าความรุนแรงของจักรวาลนี้นั้น จะเน้นไปทางด้านกายภาพการกลายพันธุ์มากกว่านะ เนื่องจาก AU นี้มันมีแบบหลายเรื่องแล้วก็คนแต่งมีหลายคนนะ ไอ้ที่ว่าคนแต่งมีหลายคนนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าผมนั้นไปหา ที่มาของ GoreTale หลายที่มากนะหลายแหล่ง แหล่งแรกก็อยู่ในตาม วิกิของ undertale นะ มันชื่อว่า undertale Au Wiki นะ แต่ผมก็เข้าไปดูแล้ว GoreTale อันนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็ตัดกันไป ต่อมาก็จะเกี่ยวข้องกับเว็บเกี่ยวกับ AU นี่แหละนะ เกี่ยวกับ undertale Au อะไรพวกนี้ ซึ่ง มีคนแต่ง GoreTale ถึง 2 คน ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจอยู่ดีนะว่า มันจะเป็นเนื้อเรื่องหลักหรือไม่หรือแบบเป็นเนื้อเรื่องหลักจริงหรือไม่หรือไม่ใช่อะไรพวกนี้นะ บวกกับใน เนื้อเรื่องหลักต่อเนื้อเรื่องต่อมาก็จะเกี่ยวข้องกับ ที่มาที่ผมนั้นไปหามาจากไอ้ คนวาดนะ มีคนที่วาดจักรวาล GoreTale ขึ้นมานะ ซึ่ง GoreTale นี้ผมก็ ไปดูรูปมาแล้วล่ะ คนวาดแม่งวาดได้สยองมากนะ โอเคจักรวาล GoreTale นั้นมีการผสมผสาน underfell undertale และ underworld เข้าด้วยกันนะ ก็มีการกลายพันธุ์และก็มีการทารุณกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ กับจักรวาลนี้ แต่ถ้าจะให้เล่ามันก็ ยากมากอ่ะ เพราะว่าผมนั้นก็ไปลองเรียงไทม์ไลน์จากคนแต่งทั้ง 4 ท่าน มารวมเป็นจักรวาล GoreTale วันเดียวกันนะ โอเค GoreTale วันนี้ผมก็ขอเล่าในแบบ horror หน่อยแล้วกันนะฮะ GoreTale เนื้อเรื่องเขากล่าวกันว่าณอดีตกาล monster และมนุษย์นั้นเคยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในอดีต แต่ความจริง มันไม่ได้อยู่กันสุขแบบนั้น ฝันร้ายเคยบอกเอาไว้ว่า มนุษย์นั้นความจริงแล้วมีพวกมนุษย์เผ่าพันธุ์ที่ชอบการทำสงคราม บางพวกชอบที่จะทารุณกรรมหรือทำร้ายเผ่าพันธุ์เดียวกันนั่นเอง ก็เหมือนพวกคนป่าชาวสปาร์ตาหรือนักรบที่มันแบบ ฆ่าแบบล้างเผ่าพันธุ์กันเลย ซึ่ง มันก็ไม่แพ้กับเหล่า monster ที่มีนิสัยเหมือนแบบสัตว์ประหลาดที่ชอบที่จะ มาทำร้ายเหล่ามนุษย์และกัดกินมนุษย์เป็นอาหาร หลังจากที่หลายๆคนนั้นเข้าใจว่า เหล่า monster นั้น ปกติเหล่า monster นั้นมักจะมาแบบเป็นมิตรแบบไปไปมาๆเวลาผ่านไปเหล่า monster ชอบมีการกัดกินมนุษย์ ชอบมีการที่ว่าพวกเขาจะเข้ามาทำร้ายมนุษย์ด้วยกันเอง หลังจากนั้น เหตุการณ์เหล่านี้ก็กลายเป็น จุดชนวนสงคราม สงครามที่ มนุษย์และ monster จะประกาศสงครามขึ้นมาด้วยเหตุผลที่ว่าเรามนุษย์ จะต้องการที่จะทำให้เหล่าปีศาจร้ายหายไป ส่วนเหล่า monster รู้สึกว่าอาหารของพวกเขานั้นเริ่มหายกันไป เรื่อยๆเรื่อยๆ หลังจากที่เหล่า monster นั้นตอนแรกก็จะกินแต่พืชผักหรือสัตว์ป่า พวกเขานั้นหันมากินมนุษย์แทน สงครามที่มนุษย์และ monster เริ่มก่อขึ้นมา มนุษย์นั้นเป็นฝ่ายชนะ เพราะพวกมนุษย์นั้นมีความดิบเถื่อน แล้วก็ มีอาวุธอานุภาพ ที่สามารถชนะเหล่า monster ได้ นั่นก็คืออาวุธที่เป็น ชีวภาพรวมถึงอาวุธที่ สร้างมาจากพลังเวทมนต์จากพ่อมด พลังความเชื่อเกี่ยวกับเวทมนต์นั้นยังคงอยู่กับพวกมนุษย์ เวทมนต์ที่เกิดมาจากพลังวิญญาณของ เหล่ามนุษย์เอง พลังปฏิทานอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่นะ เหล่ามนุษย์ทั้ง7คนได้ทำการนำพลังวิญญาณของพวกเขามารวมกันเพื่อทำการปิดผนึกเหล่า monster หรือเหล่าปีศาจร้าย เหล่า monster ที่มักจะถูกอาวุธชีวภาพที่มาจากสารพิษ เชื้อโรคหรืออะไรพวกนี้ทำให้พวก monster นั้นได้รับบาดเจ็บและเริ่มมีการกลายพันธุ์ พวกเขาพ่ายแพ้ต่อสงครามและหนีไปอยู่ใน underground พร้อมกับการที่พวกเขานั้นถูกขับไล่ พวกเขานั้นถูกผนึกไว้ใน underground โดยที่ไม่มีวันจะได้ออกไป เหล่า monster ราชาแอสกอร์ที่ เป็นผู้นำทัพ ต่างก็เริ่มมีการกลายพันธุ์และแปรสภาพกลายเป็นปีศาจร้ายขึ้นมา ถึงแม้ว่าบางครั้งแอสกอร์จะชอบการใช้อำนาจ จนถึงขั้นที่ว่าพวกแอสกอร์นั้นมักจะก่อเรื่องที่ว่าทำให้พวก monster พวกเดียวกันมักจะถูกทารุณกรรมเดียวบ่อยๆ เพราะความบ้าคลั่งนี้ทำให้เหล่า monster หลายหลายหลายต่อหลายคนเริ่มมีการ แปรสภาพไปเรื่อยๆเรื่อยๆและเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งที่แอสกอร์และทอเรียลให้กำเนิดบุตรชายของเขาขึ้นมา นั่นก็คือแอสเรียลแต่ วันเวลาผ่านไปก็มีเรื่องที่ว่ามนุษย์คนหนึ่งตกลงมาสู่ underground นั่นก็คือคาร่า เรื่องต่อจากนี้มันก็จะเหมือนกับ จักรวาลหลักที่ว่า คาร่ามันก็ตกลงมาสู่ underground นั่นแหละมันไม่มีอะไรมากหรอกนะ ก็ผมขอไม่เล่าแล้วกันเพราะว่ามันจะเป็นการเล่าแบบเรื่องซ้ำซากนะเพราะมันเหมือนจากวันหลักที่ว่า คาร่านั้นตายแล้วก็เข้าไปสิงอยู่ในร่างของแอสเรียลนะ ถ้าผมเล่ามันก็เหมือนเล่าเรื่องเดิมๆเราขอข้ามไปช่วงที่คาร่านั้นตายไปแล้วแล้วกันนะ หลังจากที่คาร่านั้นตายไปแล้ว ก็เกิดเรื่องที่ว่าแอสกอร์นั้นนะเริ่มมีการเคียดแค้นเหล่ามนุษย์และตั้งกฎหมายว่าถ้าใครเจอ มนุษย์ที่อยู่ตกลงมาสู่ underground ให้ทำการฆ่าทิ้งและเก็บวิญญาณเอาไว้นะ ซึ่งการฆ่าของเหล่า monster นั้นจะค่อนข้างเกี่ยวกับการทรมานอย่างมากอะ เราเด็กมนุษย์ทั้ง6คนที่ตกมาสู่ underground ต่างถูกทรมานอย่างหนักแล้วก็ถูกฆ่าไปอย่าง น่าเวทนา รวมทั้งสิ่งที่ทำให้พวกเราทุกคนนั้นต่างก็รู้ดีว่าเชื้อไวรัสนั้น ต่างก็แพร่กระจายทั่ว underground ของ AU นี้นะ ขอบอกอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนั้นไม่ได้เล่านั่นก็คือ จากวันนี้มีเรื่องที่หลายๆคนนั้นนะก็อาจจะบอกว่า มันเหมือน Underworld ยังไงนะคือ Underworld เนี่ยเกี่ยวกับเชื้อโรคร้ายด้วยนะต่อจากนี้มันจะเหมือนกับ Underworld แล้วนะ โอเค ในเรื่องต่อจากนี้เกี่ยวข้องกับ Underworld ตรงที่ว่า อัน GoreTale นั้นมีความเหมือนกับ Underworld ตรงที่ว่าใน Underground นั้นมีเชื้อโรคร้ายนะ ซึ่ง AU นี้ นะตอนนี้ก็ขอเล่าเกี่ยวกับแกสเตอร์แล้วกันแกสเตอร์นั้นคือคนแรกที่รู้ว่าใน Underground นั้นมีเชื้อโรคร้ายนะ แกสเตอร์ก็ทำการทดลองกับเชื้อโรคร้ายเหล่านี้นะจนตัวเองนั้นนะมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แล้วก็เขานั้นเองก็เป็นคนสร้างแซนและพาเวรัสขึ้นมาด้วยเช่นกันนะซึ่งแซนและพาเวรัสนั้นก็อยู่ในสภาพของ monster ที่ถูกแบบเชื้อโรคกลายพันธุ์นะ ทำให้พาเวรัสนั้นเหมือนแบบปากด้านล่างของมันนะของพาเวรัสหายไปนะส่วนแซนก็มีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปเหมือนกับตัวตลกนะ แต่ AU นี้มันไม่ค่อยเน้นไปทางด้านในเรื่องของแซนนะ แต่เขาเน้นไปทางด้านในเรื่องของไวรัสมากกว่านะ เพราะว่าเหล่า monster ที่เข้ามาสู่ Underground พวกเขานั้น คิดว่าตัวเองนั้นกลายพันธุ์ก็เพราะเชื้อโรคของพวกมนุษย์นะแต่ความจริงแล้ว พวกเขานั้นไม่รู้มาก่อนว่าใน Underground นั้นความจริงมีเชื้อโรคซ่อนอยู่นะ ก็เลยทำให้พวก monster เนี่ยกลายพันธุ์กันไปนะ ซึ่งแกสเตอร์ก็เป็นคนหยุดยั้งการกลายพันธุ์พวกนี้ได้นะ แกสเตอร์นั้นคือนักวิทยาศาสตร์คนแรกที่ทำการหยุดยั้งการกลายพันธุ์เอาไว้โดยการเก็บไวรัสหรือเชื้อไวรัสพวกนี้เอาไว้ในห้องแลบห้องทดลองของเขานะ ซึ่งเป็นการทำให้เชื้อพวกนี้แพร่กระจายน้อยลงนะ หลังจากนั้นเหล่า monster ก็อยู่ในลักษณะแบบแรกนะแบบที่1นะแบบที่1ในอดีตพวกเขานั้นก็เป็นเหมือนแบบ monster ที่มีการผสมผสานความบ้าเข้าไปด้วยนะคือแบบผสมผสานบางส่วนที่มันเหมือนแบบสัตว์ประหลาดเอาไว้นะ ซึ่งดูในรูปของนี่ฮะทอเรียว ที่ผมนั้นเอารูปของทอเรียวมาให้ดูก็เพราะว่าแบบที่1ของทอเรียวมันคือในช่วงแรกที่เธอนั้นยังไม่ได้กลายพันธุ์นะ ยังไม่ได้กลายพันธุ์เป็นแบบที่2ซึ่งแบบที่2นั้นจะโผล่มาในช่วง ท้ายๆนะ ก็เอาว่าสำหรับเชื้อโรคร้ายที่ทำให้ monster นั้นกลายพันธุ์เป็นช่วงแบบในแบบที่2ก็ไว้ฟังกันทีหลังนะ เล่าของแกสเตอร์ต่อ แกสเตอร์ก็เป็นคนสร้าง core และทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เชื้อโรคร้ายนั้นปรากฏออกมานะ ก็นั่นแหละ วันเวลาผ่านไป หลังจากที่ แกสเตอร์นั้นนะ ได้ทำการสร้าง core สร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาวันเวลาผ่านไปนั่นแหละ แกสเตอร์ก็รู้สึกว่าจะเสียชีวิตนะ ก็ตายไปตามระเบียบนะเพราะว่าแกสเตอร์นั้นเสียชีวิตโดยการตกลงไปในสิ่งประดิษฐ์ของตัวเองนะคือใน core ก็ตายแห้วตายห่ากันไป แต่วันนี้มันก็ไม่ต่างกับจักรวาลหลักเท่าไหร่นะแต่ไม่รู้ทำไมทุกจักรวาลแกสเตอร์มันก็ต้องตายด้วยนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ขออภัยเรื่องนี้นะที่ผมนั้นไม่รู้นะ หลังจากนั้นนะวันเวลาผ่านไปก็เกี่ยวข้องกับที่ว่ามีนักวิทยาศาสตร์คนใหม่เข้ามารับหน้าที่แทนแกสเตอร์ นั่นก็คืออัลฟี่นะ อัลฟี่นั้นเธอนั้นเข้ามาทำการ เข้ามาเป็นแบบนักวิทยาศาสตร์คนใหม่นะและเธอนั้นเป็นคนที่ทำให้แบบอัลฟี่เกิดไม่ใช่ทำให้ฟาวี่เกิดขึ้นมานะ ฟาวี่นั้นเกิดขึ้นมาจากการทดลองของ อันนี้แหละ ฟาวี่เกิดมาจากอัลฟี่นะซึ่งผมไม่รู้ทำไมผมนั้นพูดแล้วลิ้นพันขออภัยนะอัลฟี่ ทำการทดลองสิ่งต่างๆให้กับราชวงศ์ monster ไปอย่างมากมายนะ เธอนั้นหาข้อมูลและหาเหตุผลที่ว่าทำไม แบบเรียกว่าการกลายพันธุ์ของพวกเขานั้นหยุดลงนะ เพราะว่า monster บางส่วนนั้นนะ เกิดการกลายพันธุ์แต่บางส่วนนั้นยังไม่ได้กลายพันธุ์ไปหนักมากนะอัลฟี่เองก็ถูกเชื้อโรคร้ายนี่แหละนะ แต่เธอนั้นเป็น monster ใน พวกนักวิทยาศาสตร์ไงก็เลยแบบไม่ได้รับเชื้อโรคร้ายกลายพันธุ์อะไรพวกนี้นะ ในช่วงแรกๆอัลฟี่ก็ทดลองอะไรไปตามปกตินะ คือทดลองเกี่ยวกับเรื่องพลังวิญญาณของมนุษย์นะแล้วก็อะไรพวกนี้ จนกระทั่งเธอนั้นไปพบกับเชื้อโรคที่ถูกผนึกเอาไว้โดยกาสเตอร์ อัลฟี่เนี่ยแหละตัวดีเลยที่ไปปลดบทผนึก นะเพราะการทดลองบางอย่างที่เธอนั้นอยากลองเกี่ยวกับเชื้อโรคร้ายพวกนี้เธอนั้นอยากลองเอาแบบ เชื้อโรคร้ายพวกนี้มาทำการทดลองเพื่อที่จะหา แบบข้อมูลว่าจะสร้างยาป้องกันมันยังไงนะกลายเป็นว่า อัลฟี่นั้นทำพลาดกลายเป็นการปลดผนึกพวกเชื้อโรคร้ายพวกนี้ออกมา และทำให้เหล่า monster นั้นกลายพันธุ์กันไปแบบเต็มที่เลยนะ ก็นี่แหละ กลายเป็นแบบที่2ก็เพราะอัลฟี่นะ ซึ่งต่อจากนี้ก็เกี่ยวกับแซนและพาเวลัสนะฮะ แซนและพาเวลัสนั้นพวกเขาก็ไม่ได้ต่างไปจากปกตินะแซนนั้นยังคงเป็นมิตรนะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเขาก็ชอบทำตัวแบบน่ากลัวอยู่บ้างนะ ยังดีที่แซนใน AU นี้ยังเป็นมิตรอยู่นะ ก็ยังพอคุยได้ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ พาเบลัสนั้นนะเขานั้น มักจะทำให้มนุษย์ที่ตกลงมานั้นกลัวอยู่เสมอนะ ใน AU นี้นั้นเหล่า monster ที่เริ่มกลายพันธุ์ต่างคนต่างก็มีลักษณะบุคลิกและลักษณะนิสัยที่ชั่วร้ายเพิ่มขึ้นนะ แซนนั้นก็ยังคงคุมสติของตัวเองเอาไว้นะ จนกระทั่งวันหนึ่งเขานั้นได้ไปคุยกับทอเรียลที่หน้าประตูของรูนนะ แซนและทอเรียลนั้นต่างก็เล่นมุกด้วยกันนะ แล้วก็ถูกทอเรียลสัญญาว่า ไม่ใช่ดิถูกทอเรียลขอร้องมานะ ว่าอย่าฆ่ามนุษย์นะ นักแต่นั้นแซนก็ เก็บคำสัญญาดีเอาไว้นะ นั่นแหละ เหมือนจากวันหลักเด๊ะๆหลังจากนั้น ก็ถึงวันที่ฟิกตกลงมาสู่ underground ฟิกนั้นตกลงมาสู่ underground ปุ๊บก็รู้สึกว่าเธอนั้นจะพบกับสิ่งแปลกประหลาดมากมายในโลกใต้พิภพ พอโลกใต้พิภพนั้น เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดร้าย เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดอ่ะ นะ แต่ยังโชคดีที่ว่าเธอนั้น เจอทอเรียลเป็นคนแรกนะ ทอเรียลนั้นรู้ดีว่าถ้าเกิดมีมนุษย์ตกลงมาสู่ underground มนุษย์ที่ตกลงมานั้นที่จะได้รับเชื้อปีศาจพวกนี้เข้าไปจะกลายเป็นแบบ ปีศาจเองนะ ทอเรียลนั้นช่วยฟิกโดยการมอบหน้ากากกันแก๊สเอาไว้ให้นะ หน้ากากนี้เป็นหน้ากากกันพิษนะทำให้ฟิกนั้นไม่ได้โดนเชื้อโรคพวกนี้ทำร้ายนะ เธอนั้นได้รับมีดอีโต้หรือมีดอะไรไม่รู้นะ มาจากทอเรียลนะจากในครัวเอามาเป็นอาวุธป้องกันตัวนะ แล้วก็คนแต่งนั้นได้กล่าวว่าฟิกใน AU นี้นั้นจะเหมือนกับ Under Swap Fic นะ คือเป็นคนทำ genocide นั่นแหละ เพราะว่า AU นี้นั้นถ้าเกิดไม่สู้กับเหล่า monster monster จะฆ่าคุณ นะ โดยที่ monster พวกนี้มันกลายเป็นปีศาจที่ไม่ยอมปล่อยมนุษย์นะ ถึงแม้คุณจะพยายามหนีหรือ mercy พวกมันก็จะไม่ยอมให้คุณนั้นหนีไปนะ ซึ่งตลอดใน AU เนี้ยเท่าที่ผมลองจินตนาการดูนะ ก็หมายความว่าช่วงที่ฟิกนั้นอยู่กับทอเรียลทอเรียลนั้นจะอยู่กับฟิกตลอดเวลานะ เพื่อไม่ให้ monster ในรูนั้นเข้ามาทำร้ายฟิกนะ แต่สุดท้ายฟิกก็ออกจากรูนโดยที่เธอนั้นต้องจำใจสู้กับทอเรียลนะ ก็ไม่มั่นใจว่าทอเรียลนั้นรอดชีวิตหรือไม่นะ หรือถูกฟิก kill นะ เพราะว่าใน Underswap ฟิกนั้นเป็นตัวร้าย แต่คนแต่งก็บอกว่าฟิกนั้น มีความเหมือนกับ Underswap ฟิกนะใน AU นี้ ก็หมายความว่าฟิกนั้นก็อาจจะมีความเป็นเหมือนตัวร้ายอยู่บ้างนะที่ต้องการฆ่า monster เหมือนกัน ซึ่ง AU นี้ความดิบเถื่อนมันอยู่ที่ว่า Happy Ending นั้นนะจะเป็น Happy Ending ที่เหมือนกับ underfell นะ คือใน underfell เนี่ยนะไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่า monster มันอยู่แต่ใน Underground นะคงเป็นเพราะพวก monster ใน underfell นั้น นะไม่ค่อยชอบเรื่องที่ว่าอะไรมันเนาะ คือผมไม่ลองสังเกตใน underfell ดูนะคือ underfell แบบ พวก monster เนี่ยนะใน underfell มักจะแบบทำร้ายมนุษย์แบบมันไม่เป็นมิตรกับมนุษย์อ่ะก็เลยแบบไม่ยอมออกไปจาก Underground นะฟิกก็อยู่ใน Underground แบบนานมากนะ เอาว่าช่างมันไปนะ ก็ในเรื่องของ AU นี้ พวก monster ก็อาจจะไม่มีโอกาสที่จะออกจาก Underground นะเพราะว่าพวกเขาออกไปก็กลายเป็นปีศาจร้ายที่คอยหลอกหลอนมนุษย์กันไปนะ นั่นแหละ นะ เอาว่าในเรื่องต่อจากนี้ก็จะเหมือนกับในเรื่องในเกม undertale นะที่ว่า ฟิกนั้นต้องเดินทางไปหาแอสกอร์เพื่อที่จะออกจาก Underground นะ ก็จะเกิดเหตุการณ์ Genocide Happy Ending และ Neutral End นะ <coughs> เอาเป็นว่าผมขอไม่พูดถึงเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเพราะมันจะเป็นการเล่า เรื่องที่มันเหมือนแบบซ้ำซากเกินไปนะเพราะเนื้อหามันเหมือนกับจากวันหลักที่ว่าฟิกนั้น ต้องเจอแบบเรียกว่าดี Neutral End Neutral Ending นั้นฟิกนั้นจะได้เจอกับ เหตุการณ์ที่ว่าเธอนั้นจะได้สู้กับ โอเมก้านะโอเมก้าฟาวี ซึ่งโอเมก้าฟาวีใน GoreTale ก็มีลักษณะแบบนี้มั้งนะ ส่วนใน Genocide ฟิกก็จะได้สู้กับแซนซึ่งคนแต่งไม่ได้วาดเอาไว้นะแล้วก็เป็นการปลุกคาร่าให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งคาร่านั้นนะในตอนที่คาร่าจะตายเนี่ยนะเธอนั้นติดเชื้อกลายเป็นปีศาจนะ ตามภาพก็รู้อะ ต่อมาก็คือ Happy Ending Happy Ending แอสเรียลกลายเป็นแอสเรียลดีเมอร์แต่มันกลายเป็นแอสเรียลดีเมอร์ที่มันเหมือนแบบซาตานนะ ซึ่งลักษณะของแอสเรียลดีเมอร์ร่างนี้มันคุ้นๆไหมฮะ คุ้นๆเหมือนกับไอเนี่ยแอสเรียลดีเมอร์จากจักรวาลที่ชื่อว่า undertomb ไหมล่ะ เอาเป็นว่ามันแบบ เรียกว่ามันอยู่ในหมวดหมู่จักรวาลที่เกิดมาจากเรื่องที่ว่าการติดเชื้ออีกแล้วนะ หนึ่งในจักรวาลที่ติดเชื้อและกลายพันธุ์แบบนี้นะก็ นะ แล้วก็ในช่วงสุดท้ายนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะเล่าต่อแล้วนะเกี่ยวกับ undertomb เพราะว่า AU เนี้ยมันเกี่ยวกับเรื่องสยองขวัญแล้วก็เรื่องที่ผมเล่ามานะ ประวัติของ undertomb ไม่ใช่ มันชื่อว่า GoreTale ประวัติของ GoreTale ในวันนี้นะครับผมก็ มีอะไรจะบอกนะฮะว่า GoreTale ที่ผมเล่าต่อจากนี้ที่ผมเล่าอยู่เนี่ยนะ ไม่มั่นใจว่าเป็นเนื้อเรื่องหลักหรือเนื้อเรื่องแต่งเสริมขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะ เหตุผลก็เพราะว่า GoreTale นั้นที่ผมเล่ามานี้ผมเอามาจากแบบ หลายๆช่องทางนะหลายๆที่แบบทำประวัติตัวละคร นะคือเขานั้นนะเล่าแบบประวัติ GoreTale กันเยอะมากนะ แบบ GoreTale บางอย่างมันแบบไม่ใช่แบบของจริง บางอย่างมันก็ไม่ใช่แบบของปลอมไม่ใช่แบบเอาว่าประวัติ GoreTale มันเยอะจนแบบพูดไม่ออกนะ ผมก็ ขอโทษด้วยนะที่ว่าประวัติ GoreTale ที่ผมเล่าต่อจากที่ผมเล่าอยู่เนี่ย นะมันอาจจะเป็นเพียงแค่เรื่องเสริมหรือไม่ใช่ก็ไม่หรือไม่ก็เป็น GoreTale ที่ไม่ได้มาจากคนแต่งจริงๆนะ ผมก็ขออภัยนะที่ว่า GoreTale ที่ผมเล่านั้น ไม่ได้มาจากคนแต่งตัวจริงนะหรือไม่ก็จะเป็นของจริงนั่นแหละแต่อาจจะไม่ใช่นะขออภัยอย่างสูง นะครับผม บวกกับในวันนี้ก็อาจจะมีการพูดติดติดขัดขัดๆนะลิ้นพัน พูดรัวๆมันก็เป็นอย่างนี้แหละขอโทษด้วยนะครับผมแล้วก็หลายเรื่องในช่วงตอนจบนี้นะ ก่อนจะจบวิดีโอก็ขอคุยกับท่านผู้ชมเรื่องที่ผ่านมานะก็ขอบคุณสำหรับ Subscribe ที่ผ่านมานะ แล้วก็หลายๆเรื่องด้วยนะ บวกกับว่าประวัติตัวละครบางตัวเนี่ยก็อาจจะมีการเสริมในเรื่องที่ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันคือประวัติตัวละครที่ผมเล่ามาหลายรอบเนี้ยนะ คือผมนั้นเป็นพวกเล่าแบบเนื้อเรื่องแบบเต็มนะชอบเล่าเป็นประวัติตัวละครแบบเต็มเลยนะ คือ full AU นั่นเอง ซึ่ง AU นี้ก็เป็นแบบ full story จากคนแต่งคนอื่นนะก็ ขออภัยด้วยนะอาจจะไม่ตรงกับ สิ่งที่น้องๆหลายคนฟังมานะก็ต้องขออภัยด้วยนะ <sighs> แม่งโคตรเหนื่อยเลยนะ ช่างมันไป GoreTale ก็นะ ขอทิ้งท้ายไว้เพียงแค่ว่า มันไม่ใช่มาจากคนแต่งตัวจริงนะอาจจะเป็นคนแต่ง จากแฟนๆคนอื่นคนแต่ง GoreTale มันแบบมีหลายคนนะ ก็ขออภัยที่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ในเรื่องที่น้องๆฟังมานะ ก็ขอโทษด้วยแล้วกัน สำหรับวันนี้นะขอขอบคุณที่รับชมนะใกล้เปิดเทอมแล้ว <laughs> ก็ขอแสดงความเสียใจและดีใจสำหรับคนที่เปิดเทอมแล้วนะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า GGWP Good Game Will Play นะ